ยายมะลิในวัย หกสิบแปด ปีตัดสินใจเก็บข้าวของจากบ้านไม้เก่าทางเหนือของจังหวัดเชียงรายย้ายเข้ามาอยู่กับลูกชายเพียงคนเดียวที่กรุงเทพหลังจากใช้ชีวิตอยู่ลำพังมานานหลายปีนับตั้งแต่สามีเสียชีวิตลงด้วยโรคหัวใจท่ามกลางเสียงลมจากทุ่งนาและความเงียบเหงาที่คืบคลานเข้ามาทุกค่ำคืนยายมะลิคิดเสมอว่าความสุขบั้นปลายชีวิตคงจะอยู่ไม่ไกลนักหากได้อยู่ใกล้ชิดลูกหลานในเมืองหลวงเธอหวังว่าเพียงได้ทำกับข้าวเล็กน้อยช่วยเลี้ยงหลานและมีมุมสงบเล็กๆไว้พักผ่อนหัวใจที่เหนื่อยล้าแค่นั้นก็เพียงพอแล้วลูกชายของเธอพลชัย ทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารในย่านลาดพร้าวสมรสกับกนกวรรณหญิงสาวหน้าตาดีที่เป็นครูอนุบาลและมีลูกชายวัยห้าขวบชื่อปอเมื่อยายมะลิย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกนกวรรณดูจะยินดีต้อนรับดีในช่วงแรกยิ้มแย้มช่วยถือของและถามไถ่สารทุกข์สุขดิบยายมะลิรู้สึกอุ่นใจแม้จะต้องปรับตัวกับชีวิตเมืองที่วุ่นวาย ในทุกเช้าเธอจะตื่นแต่เช้าออกไปตลาดใกล้บ้านซื้อผักสดเนื้อหมูและของใช้จำเป็นจากนั้นก็กลับมาทำอาหารกวาดบ้านรดน้ำต้นไม้หน้าระเบียงด้วยความขยันขันแข็งแบบคนชนบทเธอไม่เคยปริปากบ่นหรือเรียกร้องอะไรทุกอย่างดำเนินไปอย่างสงบสุขจนกระทั่งเช้าวันหนึ่งอากาศยังคงสดชื่นและแสงแดดอ่อนสาดผ่านช่องหน้าต่างเหมือนนอเคยแต่สิ่งที่แตกต่างคือบรรยากาศภายในบ้านเมื่อยายมะลิกลับมาจากตลาดข้าวของที่ถืออยู่ในมือยังคงอุ่นมือทั้งสองข้างยังคงกำถุงผักและปลาแห้งแหน่งแนบอกแต่ขณะที่เดินผ่านห้องนอนของตัวเองเธอกลับต้องหยุดชะงัน ก่อภาพเบื้องหน้าทำให้หัวใจของเธอเต้นแรงผิดปกติเตียงไม้ที่เธอเคยนอนทุกคืนเตียงที่ใช้พักผ่อนหลังจากวันอันเหน็ดเหนื่อย บัดนี้หายไปจากตำแหน่งเดิมเหลือเพียงพื้นที่โล่งเปล่าและฝุ่นที่ยังไม่ถูกเช็ด ยายมะลิยืนนิ่งอยู่อย่างนั้นหลายวินาทีหัวใจเต้นแรงเหมือนมีอะไรบางอย่างแตกสลาย ในอกเธอค่อยๆเดินเข้าไปในห้องมือยังถือถุงตลาดไว้แน่นเธอวางของลงกับพื้นอย่างไร้เรี่ยวแรงสายตามองไปรอบๆห้องที่เคยเป็นมุมสงบของตนเองบัดนี้กลายเป็นพื้นที่รกร้างไร้ชีวิตไม่มีการแจ้งล่วงหน้าไม่มีข้อความไม่มีป้ายบอกอะไรทั้งสิ้นขณะที่เธอกำลังเหม่อมองอยู่นั้นเสียงของกนกวรรณก็ดังขึ้นจากทางห้องครัวแม่กลับมาแล้วเหรอคะไปตลาดมาเหรอคะได้อะไรมาบ้าง น้ำเสียงสดใสและใบหน้าที่ยิ้มแย้มของเธอดูเหมือนไม่มีอะไรผิดปกติยายมะลิพยายามข่มอารมณ์ที่ปั่นป่วนในใจหายใจเข้าลึกๆก่อนจะพูดออกไปเสียงเบาแต่ชัดเจนเตียงแม่หายไปไหน ใบหน้าของกนกวรรณเปลี่ยนไปเล็กน้อยรอยยิ้มแข็งทื่อไปชั่วขณะก่อนจะรีบกลับมายิ้มอีกครั้งอ๋อเตียงนั้นเก่าแล้ว ข้าแม่เคยบ่นว่าแข็งใช่ไหมข้าหนูกับพลชัยเลยคิดว่าจะเปลี่ยนให้แม่ใหม่เดียวจะได้สบายขึ้นค่ะยายมะลิขมวดคิ้วเล็กน้อยความไม่พอใจเริ่มก่อตัวทำไมไม่ถามแม่ก่อนละเรื่องงอใหญ่ขนาดนี้จะทำก็ต้องบอกกันบ้างสิ กนกวรรณรีบพูดแก้ตัวขอโทษนะคะแม่หนูผิดเองหนูแค่อยากให้แม่สบายขึ้นก็เลยลืมถามก่อนค่ะแม่อย่าโกรธเลยนะคะเดี๋ยวเตียงใหม่ มาจะถูกใจแม่แน่นอนค่ะ ขณะที่เธอกำลังจะพูดต่อพลชัยก็เดินเข้าบ้านนม หาพอดีเขาเห็นแม่กับภรรยายืนคุยกันจึงเดินเข้ามามีอะไรกันเหรอกนกวรรณรีบตอบแม่ถามเรื่องเตียงข้าหนูบอกแม่ว่าเราเปลี่ยนให้ใหม่พลชัยพยักหน้าแล้วยิ้มเดินไปตบบ่าแม่เบาๆแม่อย่าคิดมากเลยเตียงใหม่นุ่มกว่าเดิมแน่นอนแม่จะได้พักผ่อนสบายๆไงยายมะลิไม่พูดอะไรต่อเธอเพียงแต่มองลูกชายแล้วพยักหน้าเบาๆแต่ภายในใจกลับว่างเปล่าอย่างประหลาด คืนนั้นเธอต้องนอนบนโซฟาแคบในห้องนั่งเล่นโซฟาที่แข็งและไม่รองรับสรีระของหญิงชราที่เริ่มมีอาการปวดหลังยายมะลิพลิกตัวไปมาหลายรอบจนตีหนึ่งก็ยังไม่สามารถหลับได้ความอึดอัดในใจความรู้สึกเหมือนถูกลดค่าความเป็นสมาชิกของครอบครัวเริ่มรุนแรงขึ้นทุกทีคำพูดของกนกวรรณในห้องครัววันนี้ยังคงก้องในหูเตียงนั้นเก่าแล้วเปลี่ยนให้ใหม่จะได้สบายขึ้นแต่ทำไมความรู้สึกในใจถึงกลับแย่ลงความเย็นเยียบของห้องนั่งเล่นและความเงียบของบ้านกลางดึกทำให้เธอเหมือนถูกตัดขาดจากทุกสิ่งทุกอย่างในบ้านหลังนี้ วันถัดมาพลชัยออกไปทำงานตั้งแต่เช้าส่วนกนกวรรณก็พาหลานไปโรงเรียนยายมะลิจึงอยู่บ้านตามลำพังเธอเดินไปที่ห้องนอนตัวเองอีกครั้งพื้นที่ว่างยังคงอยู่ไม่มีวี่แววของเตียงใหม่ไม่มีแม้แต่เสื่อหรือหมอนรองเธอนั่งลงบนพื้นแข็งและมองไปรอบห้องอย่างคนหมดเรี่ยวแรงเธอเริ่มคิดถึงบ้านไม้ที่เชียงรายคิดถึงเตียงไม้เตี้ยๆที่สามีเคยนอนด้วยกันคิดถึงเสียงนกร้องยามเช้าและกลิ่นหอมของดอกมะลิที่ปลูกข้างหน้าต่างห้องนี้ที่เธอคิดว่าจะเป็นที่พักผ่อนยามแก่กลับกลายเป็นสถานที่ที่ทำให้รู้สึกไร้ตัวตนที่สุด ตอนเย็นพลชัยกลับมายายมะลิรวบรวมความกล้าถามอีกครั้งเตียงแม่จะมาวันไหนลูกเขาหยุดนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนตอบกนกวรรณสั่งไว้แล้วนะครับแม่เขาบอกว่าร้านเฟอร์นิเจอร์ติดลูกค้าเยอะอาจต้องรออีก สองสาม วันยายมะลิถอนหายใจแม่แค่อยากรู้แค่นั้นแม่ไม่ได้ว่าอะไรแต่อย่างน้อยก็บอกกันสักคำก็ยังดีพลชัยพยายามยิ้มและปลอบบอกแม่อย่าเครียดเลยนะครับเดี๋ยวทุกอย่างก็ดีขึ้นแม่อยู่ที่นี่เราจะดูแลแม่ให้ดีที่สุดแต่คำว่าดูแลของเขากลับฟังดูห่างไกลเหลือเกิน คืนนั้นยายมะลินอนบนโซฟาอีกครั้งเสียงรถจากถนนหน้าบ้านวิ่งผ่านไปมาเป็นระยะเธอพลิกตัวมองเพดานดวงตาไม่ยอมปิดเสียงในหัวยังคงก้อง เตียงหายไปโดยไม่มีใครบอกเพียงแค่เตียงหนึ่งหลังแต่มันพังทลายทั้งศักดิ์ศรีความมั่นใจและความรู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งของบ้านเธอไม่ร้องไห้แต่หัวใจกลับหนักอึ้งดวงตาแห้งผากแต่น้ำในใจเอ่อล้นเธอไม่รู้ว่าจะต้องใช้เวลาอีกนานแค่ไหนถึงจะชินกับโซฟาหรือบางทีเธออาจไม่เคยชินเลยก็เป็นได้ เช้าวันใหม่มาถึงพร้อมกับแสงแดดอ่อนสาดผ่านม่านบางๆที่ห้องนั่งเล่นยายมะลิพลิกตัวช้าๆบนโซฟาเล็กๆที่เริ่มทำให้เธอปวดเมื่อยไปทั้งตัวหลังแข็งขาเป็นตะคริวและศีรษะหนักอึ้งเหมือนมีหมอกหนาปกคลุมเธอลุกขึ้นนั่งลูบหัวเข่าที่เจ็บปวดเบาๆแล้ว ถอนหายใจมองออกไปทางระเบียงห้อง เธอเห็นกนกวรรณแต่งตัวเรียบร้อยกำลังจะออกจากบ้านพร้อมกับหลานชายปอวิ่งเข้ามาโบกมือลาบายยายเสียงเล็กๆนั่นยังพอเติมเต็มหัวใจที่แห้งเหี่ยวของเธอได้บ้างกนกวรรณพูดสั้นๆโดยไม่สบตาวันนี้หนูมีประชุมเข้าแม่อยู่บ้านพักผ่อนนะคะแล้วปิดประตูเสียงดังยายมะลิยังนั่งอยู่อย่างนั้นอีกครู่มองดูนาฬิกาแขวนบนผนังแล้วลุกขึ้นช้าๆไปที่ห้องครัวชงกาแฟดำให้ตัวเองหนึ่งถ้วยไม่มีขนมไม่มีอาหารเช้าเพราะเธอหมดแรงจะทำอะไรนอกจากนั่งนิ่งๆดื่มกาแฟร้อนและเฝ้าคิดวงเวียนเรื่องเตียงที่ยังไม่มา เธอคิดถึงตอนอยู่เชียงรายแม้บ้านจะเก่าแต่ก็เต็มไปด้วยสิ่งที่คุ้นเคยทุกเช้าเธอจะตื่นมากวาดลานหน้าเรือนต้มข้าวต้มกินกับปลาทูหรือไข่เจียวที่ทอดจนกรอบกินกับข้าวสวยร้อนๆเสียงไก่ขันเสียงลมพัดใบไม้เสียงคนในหมู่บ้านทักทายกันเธอไม่เคยคิดว่าการย้ายมาอยู่กับลูกชายจะทำให้เธอรู้สึกโดดเดี่ยวและไร้ค่าเช่นนี้เธอเคยหวังว่าจะได้ร่วมกินข้าวกับลูกหลานพูดคุยหัวเราะนั่งเล่นกับหลานแต่วันนี้แม้แต่คำทักทายยังแทบไม่มีใจเธอเริ่มเย็นชาอย่างช้าๆอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน ตอนเย็นพลชัยกลับมาบ้านพร้อมถุงอาหารจากร้านข้างทางเขาวางถุงลงบนโต๊ะแล้วหันมายิ้มให้แม่วันนี้แม่ทำอะไรอยู่หรือครับยายมะลิฝืนยิ้มก็อยู่บ้านเฉยๆนั่นแหละลูกแม่ไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่พลชัยเปิดถุงอาหารแล้วเริ่มจัดใส่จานกนกวรรณเข้ามาสมทบช่วยตักข้าวใส่ชามและยื่นให้ยายมะลิแม่กินเยอะๆนะคะเดี๋ยวไม่มีแรงน้ำเสียงของเธออ่อนโยนแต่ในแววตามีบางอย่างที่ยายมะลิสัมผัสได้ว่าไม่เหมือนเดิมไม่ใช่ความอ่อนโยนแบบที่เคยเป็นตอนที่เธอยังเป็นแค่แขกที่มาเยี่ยมเป็นครั้งคราวมันเหมือนกับน้ำเสียงของคนที่พยายามเก บอบอารมณ์มากกว่าความห่วงใยจริงใจยายมะลิรับชามข้าวมาอย่างเงียบๆและเริ่มกินเธอกินอย่างเชื่องช้าข้าวคำหนึ่งใช้เวลานานกว่าปกติระหว่างนั้นพลชัยกับกนกวรรณก็พูดคุยกันเรื่องงานเรื่องโรงเรียนของลูกพูดด้วยเสียงตลกขบขันแต่ไม่มีใครถามว่าเธอเป็นอย่างไรไม่มีใครเล่าเรื่องให้เธอฟังเหมือนเมื่อก่อน หลังอาหารเย็นทุกคนแยกย้ายไปพักผ่อนปอนั่งดูการ์ตูนกนกวรรณเข้าไปอาบน้ำพลชัยก็หยิบโน้ตบุ๊กมานั่งทำงานต่อยายมะลิกลับไปที่โซฟาเดิมหยิบผ้าห่มผืนนอเล็กที่อยู่ข้างๆขึ้นมากอดไว้เธอไม่พูดอะไรนั่งเงียบมองเพดานมองแสงไฟที่ส่องสว่างอยู่บนผนังมันเย็นชาและไม่มีชีวิตชีวาเธออยากจะถามว่าเตียงใหม่ จะมาถึงเมื่อไหร่หรือว่าไม่เคยมีการสั่งเตียงใหม่เลยแต่เธอกลัวว่าหากพูดไปเธอจะได้คำตอบที่ทำให้หัวใจของเธอเจ็บยิ่งกว่าเดิม คืนนั้นเธอนอนไม่หลับอีกครั้งหลังจากพลิกตัวไปมาหลายรอบ ในที่สุดเธอลุกขึ้นช้าๆและเดินไปที่หน้าต่างเปิดม่านเล็กน้อยมองดูแสงไฟถนนข้างนอกมันเงียบเชียบและวังเวงเธอคิดถึงเสียงฝนตกกระทบหลังคาสังกะสีที่บ้านเก่าเสียงแมลงร้องในยามค่ำคืนและกลิ่นหอมของข้าวสุกในหม้อดินเธอคิดถึงเสียงหัวเราะของสามีที่จากไปแล้วเสียงของเขาที่เคยพูดว่าอีกหน่อยเราก็จะได้นั่งเฝ้าหลานด้วยกันแต่มาวันนี้เธอกลับต้องนั่งอยู่คนเดียวท่ามกลางบ้านที่เคยคิดว่าจะอบอุ่น เช้าวันต่อมาเธอรวบรวมความกล้าถามกนกวรรณอีกครั้งขณะที่เธอกำลังเตรียมอาหารเช้าเตียงใหม่นี่จะมาถึงเมื่อไรจ๊ะ กนกวรรณชะงักไปเล็กน้อยก่อนตอบด้วยรอยยิ้มเจืออ่อนๆออกร้านเขาบอกว่าสัปดาห์หน้าน่าจะส่งมานะคะแม่หนูก็โทรตามหลายรอบแล้วเขาไม่ต้องห่วงนะคะยายมะลิพยักหน้าเบาๆไม่พูดอะไรต่อเธอรู้สึกเหมือนคำตอบนั้นเป็นแค่คำพูดเพื่อประวิงเวลาและความรู้สึกของเธอก็ถูกมองข้ามไปอีกครั้ง วันเวลาผ่านไปอีกสามวันเตียงใหม่ ยังไม่มาถึงเธอยังคงนอนบนโซฟาแคบๆขยับตัวแทบไม่ได้เธอเริ่มปวดหลังรุนแรงขึ้นมีบางคืนที่ต้องลุกไปนั่งบนเก้าอี้เพื่อบรรเทาความเจ็บปอเห็นยายร้องโอ๊ยเบาๆก็เดินมาถามยายเป็นอะไรฮะเธอลูบหัวหลานยิ้มยิ้มยายแค่นอนผิดท่าไม่เป็นไรลูกเธอไม่อยากให้หลานกังวลไม่อยากให้เด็กน้อยต้องรู้ว่าผู้ใหญ่ในบ้านบางคนไม่ใส่ใจคุณยายของเขาเลย คืนหนึ่งเธอนั่งอยู่บนโซฟามองภาพเก่าที่เธอหยิบออกมาจากกระเป๋าใบเล็กภาพถ่ายขาวดำที่เธอกับพลชัยตอนเด็กยืนอยู่หน้าบ้านไม้แม่กอดลูกไว้แน่นด้วยความรักในแววตายายมะลิลูบภาพนั้นเบาๆน้ำตาหยดหนึ่งไหลลงบนมือเธอ เธอถามตัวเองในใจว่าเธอทำผิดอะไรถึงต้องมารู้สึกแบบนี้ทำไมการที่แม่มาอยู่กับลูกถึงกลายเป็นภาระทำไมความรักและความหวังดีของเธอถึงดูไร้ความหมายในบ้านหลังนี้เธอไม่ต้องการอะไรเลยนอกจากการได้รับเกียรติได้รับการเคารพ และได้รับการปฏิบัติเหมือนคนในบ้านไม่ใช่แค่ผู้อาศัยชั่วคราว ในคืนที่เงียบสงัดเช่นนี้ยายมะลิเริ่มคิดถึงบ้านเก่าที่เธอทิ้งมาเธอเริ่มคิดว่าอาจจะถึงเวลาที่ต้องกลับไปแม้จะเงียบเหงาแม้จะอยู่ลำพังแต่ก็ไม่ต้องรู้สึกเหมือนคนแปลกหน้าในบ้านของลูกชายตัวเองความคิดนี้ค่อยๆก่อตัวขึ้นช้าๆกลายเป็นความแน่วแน่ที่เธอเริ่มจะยอมรับเธออาจไม่ใช่ส่วนหนึ่งของบ้านนี้อย่างที่เธอเคยหวังไว้ วันถัดมาอากาศเช้าเย็นสบายยายมะลิตื่นขึ้นจากโซฟาอีกครั้งพร้อมอาการปวดหลังที่หนักกว่าทุกวันเธอนั่งนิ่งอยู่ตรงนั้นพลางลูบหลังเบาๆดวงตาเหม่อมองออกไปนอกหน้าต่างบ้านหลังนี้แม้จะอยู่ในเมืองใหญ่ แต่ความอ้างว้างกลับหนาแน่นขึ้นเรื่อยๆเธอรู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองไม่ใช่เจ้าของชีวิตอีกต่อไปไม่มีใครถามว่าเธอหลับสบายไหมไม่มีใครหันมามองเวลาที่เธอเดินผ่านทุกสิ่งเหมือนถูกจัดวางไว้เรียบแล้วโดยไม่มีที่ว่างสำหรับผู้หญิงชราที่อุ้มชูลูกชายมาทั้งชีวิตเช้านั้นขณะที่เธอกำลังชงกาแฟ เธอได้ยินเสียงพลชัยคุยโทรศัพท์อยู่ในห้องนั่งเล่นเสียงเขาเบาๆเหมือนไม่อยากให้ใครได้ยิน ครับแม่ผมยังอยู่ที่บ้านครับเดี๋ยวคุยกับภรรยาก่อนนะครับคงต้องหาวิธีให้แม่กลับไปบ้านเชียงรายเสียงนั้นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจยายมะลิยืนนิ่งอยู่หลังประตูครัวหัวใจเต้นแรงรู้สึกกอเหมือนร่างกายชาวาบไปทั้งตัวถ้อยคำที่หลุดออกจากปากลูกชายของเธอเองกำลังบอกอย่างชัดเจนว่าเขาไม่ต้องการให้เธออยู่ที่นี่อีกต่อไปวันนั้นทั้งวันเธอแทบไม่พูดอะไรกับใครเลยแม้กนกวรรณจะยิ้มให้หรือพูดอะไรเธอก็แค่พยักหน้ารับเบาๆเหมือนคนที่หัก หมดเรี่ยวแรงจะพูดไม่มีแม้กระทั่งคำถามเกี่ยวกับเตียงเตียงใหม่ ที่ยังไม่มาสักทีหรือบางทีอาจไม่มีอยู่จริงเธอไม่รู้แล้วว่าอะไรจริงอะไรหลอกในบ้านนี้เย็นวันนั้นนอเธอตัดสินใจเก็บของเล็กๆน้อยๆใส่กระเป๋าเดินทางผ้าใบเก่าใบหนึ่งเสื้อผ้าไม่กี่ชุดยารักษาโรคสมุดบันทึกและรูปถ่ายเก่าๆที่เธอรักที่สุดเธอเก็บทุกอย่างเงียบๆไม่ให้ใครรู้หลังจากกินข้าวเย็นร่วมโต๊ะเงียบๆกับทั้งบ้านเธอกลับไปนั่งที่โซฟาเดิมห่มผ้าบางๆพลางคิดถึงบ้านไม้หลังเก่าในเชียงรายที่เธอทิ้งมาเธอคิดถึงกลิ่นดินหลังฝนตกเสียงจักจัก นอนในค่ำคืนอันสงบและต้นมะม่วงที่ให้ร่มเงาและผลหวานในหน้าร้อนวันรุ่งขึ้นก่อนฟ้าจะสว่างเธอลุกขึ้นเงียบๆเปลี่ยนเสื้อผ้าจัดของครั้งสุดท้ายแล้วลากกระเป๋าออกจากบ้านอย่างเงียบเชียบไม่มีเสียงใดจากห้องนอนของพลชัยหรือกนกวรรณไม่มีเสียงเล็กๆของปอเธอเดินช้าๆออกมาที่ริมถนนใหญ่เรียกแท็กซี่คันแรกที่ผ่านไปพร้อมกับใจที่หนักอึ้งแต่แน่วแน่รถวิ่งออกจากซอยเสียงล้อบดกับถนนคอนกรีตสะท้อนเข้ามาในใจเธอยายมะลินั่งนิ่งไม่พูดไม่จามองผ่านกระจกรถออกไปเห็นแสงไฟของตึกสูงลิบๆที่ค่อยๆห่างออกไปเรื่อยๆน้ำตาของ เธอไหลเงียบ ฮ่าฮ่า ไม่ใช่เพราะโกรธหรือเสียใจอย่างรุนแรงแต่เป็นความรู้สึกของคนที่ยอมรับว่าตนเองหมดค่าในสายตาลูกคนเดียวที่เคยเป็นทั้งชีวิตเมื่อกลับถึงเชียงรายยายมะลิเปิดประตูบ้านไม้หลังเก่าที่ถูกปิดตายมาหลายเดือนฝุ่นจับหนากลิ่นอับตนบวนเธอลากกระเป๋าเข้าไปในบ้านถอดรองเท้าย่างช้าๆแล้วเดินไปที่ห้องนอนของตัวเองเตียงไม้เตี้ยๆยังอยู่ตรงมุมเดิมผ้าปูที่นอนซีดๆที่ยังไม่ได้ซักแต่กลับให้ความรู้สึกอบอุ่นกว่าที่เคยอยู่บนโซฟานุ่มๆในกรุงเทพหลายเท่า เธอนั่งลงบนเตียงช้าๆหลับตาสูดหายใจลึกรู้สึกได้ถึงกลิ่นของความทรงจำความรักความผูกพันที่บ้านนี้มีให้เสมอมาและไม่มีใครสามารถพรากสิ่งเหล่านี้ไปจากเธอได้บ่ายอวันนั้นเธอเริ่มทำความสะอาดบ้านด้วยแรงเท่าที่มีปัดฝุ่นเช็ดกระจกซักผ้าตากเสื้อผ้าทุกอย่างเงียบๆช้าๆแต่เต็มไปด้วยความตั้งใจมื้อค่ำวันแรกที่กลับมาเธอทำข้าวต้มหมูใส่กระเทียมเจียวร้อนๆแล้วนั่งกินคนเดียวใต้แสงไฟสีส้มดวงเล็กๆน้ำตาไหลเงียบๆขณะตักข้าวเข้าปากเธอไม่รู้ว่าเป็นเพราะรสชาติอาหารความหิวหรือความรู้สึกที่ค้างๆอยู่ในใจ แต่เธอรู้เพียงว่าหัวใจของเธอกำลังถูกเยียวยาทีละน้อยโดยความสงบ และความจริงแท้ของบ้านหลังเก่านี้คืนแรกในบ้านไม้เงียบสังดัดมีเพียงเสียงแมลงและเสียงลมหายใจของตัวเองที่ดังอยู่ข้างในเธอหลับไปโดยไม่รู้ตัวตื่นนอนขึ้นอีกทีเมื่อแสงแดดยามเช้าส่องผ่านหน้าต่างตรงหัวเตียงเธอลุกขึ้นอย่างช้าๆหยิบผ้าถุงผ้าขาวมาแล้วเดินออกไปหน้าบ้านรดน้ำต้นไม้ที่ยังไม่ตายเพราะฝนหลวงเธอยิ้มให้ดอกพุดสีขาวที่บานอยู่ตรงรั้วไม้เก่าแม้ทุกอย่างรอบตัวจะเก่าโทรมแต่ความอบอุ่น ที่นี่กลับชัดเจนและแท้จริงมากกว่าที่เธอเคยสัมผัสในบ้านของละ กุกชายเสียอีกในช่วงเย็นขณะที่เธอกำลังเก็บผ้าจากราวตากแดดเพื่อนบ้านเก่าๆที่เดินผ่านมาเห็นเธอก็ตะโกนทักอ้าวยายมะลิกลับมาแล้วหรือดีใจจังเลยคิดถึงนัก น้ำเสียงจริงใจเหล่านั้น ทำให้เธอใจอ่อนและหัวเราะเบาๆคิดถึงเหมือนกันจะอยู่เมืองกรุงแล้วมันไม่ใช่ที่ของเราเลยคืนนั้นเธอนั่งคุยกับเพื่อนบ้านใต้ถุนบ้านดื่มน้ำอุ่นกินกล้วยตากแล้ว หัวเราะกับเรื่องราวเก่าๆแม้เพียงไม่นานแต่เธอก็รู้แล้วว่าเธอตัดสินใจไม่ผิดที่กลับมา เช้าวันใหม่ในหมู่บ้านเล็กๆกลางหุบเขาของจังหวัดเชียงรายเริ่มเรื่นด้วยเสียงไก่ขันและแสงแดดอุ่นสาดผ่านต้นไม้หน้าบ้านไม้ของยายมะลิ เธอใช้ชีวิตเรียบง่ายในแต่ละวันอย่างมีจังหวะจะตื่นนอนตอนตีห้าต้มน้ำร้อนชงกาแฟดำใส่แก้วสังกะสีใบเก่าเดินออกไปนั่งจิบกาแฟช้าๆที่เก้าอี้ไม้ใต้ต้นมะม่วงกลิ่นหอมของดินชื้นและเสียงนกน้อยบนยอดไม้ทำให้เธอรู้สึกว่าแม้จะอยู่คนเดียวแต่ก็ยังมีโลกใบนี้คอยโอบอุ้มเธอไว้อย่างอบอุ่นทุกวันเธอจะออกไปตลาดเช้าในหมู่บ้านซื้อผักผลไม้หรือของเล็กๆน้อยๆติดไม้ติดมือมาทำอาหารมื้อกลางวันบางวันเธอก็เจอเพื่อนเก่าที่คุยกันเรื่องลูกหลานและความเป็นอยู่ของกันและกันพวกเขาถามไถ่ถึงพลชัยลูกชายคนเดียวของเธอและทำไมจะ ฮู้รู้ยายมะลิจึงกลับมาอยู่บ้านอย่างกระทันหันเธอยิ้มบางๆแล้วตอบเพียงว่าอยู่กรุงเทพมันเหนื่อยคนแก่ๆอย่างเราคงไม่เหมาะกับชีวิตเมืองเท่าไหร่ทุกคนพยักหน้าเข้าใจแต่ในแววตาของยายมะลิแฝงไว้ด้วยความปวดร้าวที่ไม่มีใครล่วงรู้ หลังจากกลับมาอยู่บ้านได้สองสัปดาห์ยายมะลิเริ่มมีแรงมากขึ้นทั้งกายและใจ เธอเดินไปสมัครเข้าร่วมชมรมผู้สูงอายุของตำบลที่ตั้งอยู่ใกล้กับวัดได้รู้จักผู้คนมากมาย ในวัยเดียวกันบางคนเป็นอดีตครูบางคนเป็นอดีตพยาบาลบางคนทำเกษตรเธอรู้สึกเหมือนได้กลับไปมีสังคมอีกครั้งได้หัวเราะได้เรียนรู้และที่สำคัญได้รู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าอีกหนความเงียบเหงาเริ่มถูกแทนที่ด้วยเสียงหัวเราะและความสุขเล็กๆที่เกิดขึ้นในทุกวันอาทิตย์หนึ่งเธอเข้าร่วมกิจกรรมสอนรำวงพื้นบ้านโดยมีพี่อ่อนอดีตครูสอนนาฏศิลป์เป็นผู้นำฝีเท้าที่ยังไม่คล่องนักของยายมะลิในวันแรกกลายเป็นจังหวะที่มั่นคงขึ้นในวันต่อมาเธอเริ่มหัวเราะมากขึ้นร้องเพลงมากขึ้นและที่สำคัญคือหัวใจที่เคยหม่นหมองก็เริ่มเบิกบานขึ้นอีกครั้ง แต่แม้จะมีชีวิตใหม่ที่สดใสขึ้นยายมะลิก็ยังไม่สามารถลืมคำพูดของลูกชายในวันนั้นได้ เดี๋ยวคุยกับภรรยาก่อนนะครับ คงต้องหาวิธีให้แม่กลับไปบ้านเชียงราย ถ้อยคำนั้นยังคงดังชัดอยู่ในใจทุกครั้งที่เธอนั่งเงียบๆคนเดียว ในยามค่ำคืนคืนหนึ่งเธอหยิบสมุดบันทึกขึ้นมาเปิดหน้าแรกแล้วเขียนข้อความด้วยลายมือที่ยังคงมั่นคง ชีวิตไม่ได้สิ้นสุดและงอเมื่อถูกทิ้งแต่เริ่มต้นใหม่ เมื่อรู้จักรักตัวเอง เธอเขียนเสร็จก็ปิดสมุด ลงวางมันข้างหัวเตียงก่อน จะหลับตาลงด้วยใจที่เบากว่าเดิม เวลาผ่านไปอีกหนึ่งเดือนในขณะที่เธอกำลังนั่งล้างผักหน้าบ้านเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นเบอร์ที่ขึ้น หน้าจอคือลูกชายของเธอพลชัย ยายมะลิลังเลครู่หนึ่งก่อนกดรับ แม่สบายดีไหมครับ ผมกับกนกวรรณอยากแวะไปเยี่ยมแม่สุดสัปดาห์นี้ครับ เสียงของเขานิ่งและสุภาพเกินกว่าปกติทำให้ยายมะลิรู้สึกได้ถึงความไม่ธรรมดาเธอตอบตกลงด้วยน้ำเสียงเรียบๆและไม่ถามอะไรเพิ่มเติมวันเสาร์บ่ายรถยนต์คันสีขาวจอดหน้าบ้านไม้ของยายมะลิพลชัย ลงจากรถพร้อมกับกนกวรรณและปอเด็กชายตัวเล็กวิ่งมากอดยายแน่นยายมะลิย่อตัวลงกอดหลานชายอย่างแนบแน่ นอนน้ำตาเธอไหลออกมาโดยไม่รู้ตัวยายคิดถึงหลานที่สุดเลยรู้ไหม ปอยิ้มกว้างแล้วบอกว่าปอก็คิดถึงยายฮักหลังจากนั้นเธอพาลูกหลานเข้าไปในบ้านเตรียมน้ำเย็นและขนมพื้นบ้านที่เธอทำไว้ต้อนรับพวกเขานั่งคุยกันเงียบๆในระเบียงบ้านพลชัยดูเกรงๆส่วนกนกวรรณก็นั่งก้มหน้ากัดริมฝีปากบ่อยครั้งในที่สุดพลชัยก็เอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงอ้อมแอมแม่ครับผมขอโทษครับสำหรับทุกอย่างที่ทำให้แม่ต้องกลับมาแบบนั้นผมผมผิดไปแล้วครับกนกวรรณเงยหน้าขึ้นน้ำตาคลอเบ้าแล้วพูดตามหนูเองก็ขอโทษค่ะหนูไม่ได้ตั้งใจให้แม่รู้สึก ก็แย่ขนาดนั้นหนูแค่หนูแค่จัดการไม่ดียายมะลิมองทั้งสองคนสลับกันรอยยิ้มบนใบหน้าเธออ่อนโยนและเศร้าในเวลาเดียวกัน แม่ไม่โกรธหรอกลูกแต่แม่เข้าใจแล้วว่าบางครั้งความรักก็ต้องรู้จักปล่อยวางแม่อยากให้ลูกมีความสุขแม่ไม่อยากเป็นภาระของใครเธอพูดอย่างช้าๆชัดเจนแม้ใจจะสั่นแต่ใบหน้ากลับสงบนิ่ง เย็นวันนั้นพวกเขากินข้าวร่วมกันที่ลานหน้าบ้านใต้ต้นมะม่วงข้าวเหนียวหมูทอดน้ำพริกอ่องและไข่ ต้มเป็นมื้ออาหารที่เรียบง่ายแต่เปี่ยมไปด้วยความรู้สึกพลชัยเงยหน้าขึ้นจากจานแล้วพูดเสียงเบาแม่ครับถ้ามีโอกาสผมอยากพาแม่กลับไปอยู่ด้วยกันอีกครั้งผมอยากแก้ตัวยายมะลิยิ้มแต่ไม่ตอบเธอรู้ว่าใจของลูกชายอาจเปลี่ยนแต่เธอไม่อาจกลับไปเป็นคนเดิมที่หวังพึ่งพาใครได้อีกแล้วคืนนั้นหลังจากที่ลูกหลานกลับไปแล้วเธอเก็บจานข้าวด้วยความเงียบเดินกลับเข้าบ้านเปิดสมุดบันทึกหน้าใหม่เขียนประโยคสั้นๆว่าคำขอโทษ ไม่ได้ลบอดีตแต่มันช่วยให้ปัจจุบันไม่ขมขื่น ในวันถัดมาเธอออกไปตลาดเหมือนเคยเจอแม่ค้าคนเดิมทักว่าดูคุณยายสดใสขึ้นนะคะมีอะไรมาทำให้ใจเบิกบานหรือเปล่าเธอยิ้มและตอบว่าบางทีการเจ็บปวดก็ทำให้เรารู้จักค่าของความสุขเล็กๆในชีวิตมากขึ้นจากวันนั้นเป็นต้นมาเธอยังใช้ชีวิตอายุที่บ้านไม้หลังเดิมดูแลสวนผักกวาดลานบ้านทำกับข้าวแจกขนมให้เด็กๆในละแวกบ้านเธอกลายเป็นคุณยายของชุมชนที่ใครๆก็รักทุกวันเธอจะนั่งจิบชาใต้ต้นมะม่วงมองดอกไม้ที่บานสะพรั่งแล้วคิดในใจว่าบางครั้งความรักก็ไม่จำเป็นต้องอยู่ใกล้แต่อยู่ในความเข้าใจและการให้อภัยที่แท้จ ริงๆ เช้าวันหนึ่งขณะที่ยายมะลิกำลังกวาดใบไม้หน้าบ้าน ก็มีเจ้าหน้าที่จากสำนักงานที่ดินของอำเภอมายืนรอหน้ารั้วเขาสวมชุดเครื่องแบบสุภาพถือแฟ้มเอกสารหลายฉบับเดินเข้ามาอย่างนอบน้อม ขออนุญาตนะครับคุณยายมะลิผมมาจากที่ดินอำเภอมีเรื่องแจ้งเกี่ยวกับพื้นที่ของยายที่อยู่ในแผนเวนคืนของรัฐโครงการสร้างถนนสายใหม่ จะตัดผ่านท้ายสวนยายครับ ยายมะลิหยุดกวาดไม้มองหน้าชายหนุ่ม ด้วยสีหน้างุนงงเขารีบอธิบายเพิ่มเติม เรามีแผนจ่ายค่าชดเชยที่ดิน ตามราคาประเมินครับยายมีสิทธิ์ได้รับเงินชดเชยประมาณ แปดแสน บาท ยายมะลิยืนนิ่ง อยู่นานก่อนจะเชิญเจ้าหน้าที่เข้ามานั่งคุยกันใต้ต้นมะม่วงเธอฟังรายละเอียดทุกอย่างอย่างระมัดระวังถามคำถามอย่างคนมีสติแม้จะไม่ได้เรียนหนังสือสูงแต่เธอไม่ใช่คนโง่วันนั้นเธอลงชื่อในเอกสารขอรับสิทธิ์เวนคืนและขอให้เจ้าหน้าที่โอนเงินเข้าบัญชีธนาคารที่เธอถืออยู่เพียงคนเดียวหลังจากชายหนุ่มจากไปยายมะลินั่งเงียบอยู่ใต้ต้นไม้พังใจเธอปั่นป่วนความรู้สึกที่เคยมั่นคงกลับคล้ายถูกกระตุกให้หวนคิดอะไรบางอย่างเธอไม่เคยคิดว่าชีวิตบั้นปลายจะมีเงินก้อนใหญ่แบบนี้มาก่อน แปดแสน บาทสำหรับคนในวัยเธอคือมรดกที่ไม่คอ หาดฝันแต่ในขณะเดียวกันก็เหมือนบททดสอบที่พระเจ้าส่งมาให้เธอใช้ปัญญาตัดสินใจ สามวันต่อมาพลชัยโทรมาอีกครั้งน้ำเสียงของเขาเปลี่ยนไปจากครั้งก่อนแม่ครับได้ข่าวจากคนในหมู่บ้านว่าแม่จะได้เงินเวนคืนที่ดินใช่ไหมครับยายมะลิยิ้มบางๆขณะถือโทรศัพท์แนบหูใช่จ้ะลูกเขามาแจ้งแล้วแม่ก็แค่ให้เขาทำตามขั้นตอนพลชัยนิ่งไปสักพักก่อนจะพูดต่อแม่ครับถ้าแม่อยากจะใช้เงินก้อนนี้ให้คุ้มเราวางแผนร่วมกันดีไหมครับ ผมอยากให้แม่มาอยู่กับผมอีกครั้งบ้านหลังใหม่กำลังจะเสร็จเราจะมีห้องส่วนตัวให้แม่มีห้องน้ำในตัวมีสวนเล็กๆให้แม่ปลูกผักตามใจเลยครับเสียงของเขานุ่มนวลแต่ยายมะลิฟังแล้ว กลับรู้สึกเหมือนลมหนาวพัดวูบเข้าใจกลางอกเธอหลับตาสูดหายใจลึกแล้วตอบเรียบๆขอบใจนะลูกแม่ดีใจที่ลูกคิดถึงแม่แต่ตอนนี้แม่สบายดีมากไม่ต้องห่วงอะไรเลยพลชัยพยายามจะพูดต่อแต่เธอก็เบี่ยงประเด็นไปถามถึงหลานชายทำให้เขาไม่สามารถกลับเข้าหัวข้อเดิมได้อีก หลังจากนั้นไม่กี่วันกนกวรรณโทรมาหาอีกสายหนึ่งเสียงเธอหวานจนผิดปกติคุณแม่คะหนูเพิ่งรู้เรื่องค่าชดเชยหนูดีใจกับแม่มากเลยนะคะได้เงินก้อนแบบนี้แม่จะได้มีความสุขมากขึ้นใช้จ่ายสบายไม่ต้องลำบากอีกต่อไป ยายมะลิตอบด้วยน้ำเสียงสุขุมใช่จ้าเงินมันช่วยให้เราสบายขึ้นแต่แม่ก็ไม่รู้ว่าจะใช้ยังไงให้คุ้มที่สุดกนกวันรีบแทรกถ้าแม่ไม่ว่าอะไรหนูมีข้อเสนอค่ะแม่อาจจะฝากไว้กับพลชัยบางส่วนก็ได้ให้เขาช่วยบริหารแม่จะได้มีเงินใช้ทุกเดือนแบบแน่นอนหรือไม่งั้นก็แบ่งให้ลูกๆบ้างแม่จะได้ไม่ต้องคิดมากไง คะยายมะลิยิ้มเธอได้ยินคำว่าแบ่งให้ลูกๆอย่างชัดเจน เธอรู้ทันทีว่าความห่วงใยในน้ำเสียงนั้น อาจไม่ได้มาจากความรักเพียงอย่างเดียว คืนนั้นเธอนั่งอยู่ใต้ต้นมะม่วงมองฟ้ากลางคืนที่เต็มไปด้วยดาวรู้สึกเหมือนตัวเองกลับไปเป็นเด็กน้อยที่นั่งฟังพ่อแม่คุยกันเรื่องที่นาเรื่องข้าวเรื่องเงินเรื่องชีวิตทุกอย่างล้วนหมุนเวียนอยู่กับคำว่าเชื่อใจและวันนี้เธอได้เรียนรู้ว่าความไว้ใจนั้นมีค่ามากกว่าทองยายมะลิใช้เวลาหลายวันในการคิดทบทวนสุดท้ายยอเธอก็ตัดสินใจเปิดบัญชีใหม่ในชื่อของเธอเพียงคนเดียวและฝากเงินก้อน แปดแสน บาททั้งหมดไว้ในบัญชีนั้นจากนั้นเธอไปปรึกษาหลวงพ่อที่วัดในหมู่บ้านขอคำแนะนำเกี่ยวกับการจัดการทรัพย์สินของผู้สูงวัยหลวงพ่อ แนะนำว่าอย่ายึดติดกับทรัพย์แต่อย่าปล่อยให้ใครถือแทนหากใจเราสงบปัญญาจะสว่างเอง คำพูดนี้เหมือนแสงนำทางในใจเธอเธอกลับบ้านมาและเขียนพินัยกรรมอย่างไม่เป็นทางการแบ่งเงินส่วนหนึ่งไว้ให้หลานชายในอนาคตและอีกส่วนหนึ่งไว้เป็นค่ารักษาพยาบาลและดูแลตัวเองโดยไม่แจ้งใครในครอบครัว หนึ่งสัปดาห์ต่อมาพลชัยและกนกวรรณขับรถมาหาอีกครั้งพร้อมท่าทางกระตือรือร้นเกินจริงพวกเขานำผลไม้เสื้อผ้าและของใช้มาฝากเต็มรถบอกว่ามาเยี่ยมแม่ด้วยความคิดถึงยายมะลิรับของด้วยรอยยิ้มไม่แสดงอาการใดๆวันนั้นทั้งครอบครัวกินข้าวริมกันอย่างอบอุ่นแต่ยายมะลิรู้ดีว่าสิ่งที่อบอุ่นนั้นไม่ได้มาจากความจริงใจเหมือนในอดีตหลังอาหารพลชัยแซงชวนคุยเรื่องเงินแม่ครับถ้าแม่อยากให้ผมช่วยดูแลเรื่ององค์เงินผมพร้อมมากเลยนะครับจะได้แบ่งเบาภาระของแม่ไงครับกนกวรรณรีบเสริมใช่ค่ะคุณแม่อย่าคิดมากเลยฝากไว้กับพว ก็เราก็เหมือนฝากไว้กับครอบครัวยายมะลิหันมามองทั้งคู่ด้วยสายตานิ่งแล้วตอบเบาๆว่าแม่ฝากไว้กับพระแล้วลูกพระท่านช่วยดูแลใจแม่ได้ดีที่สุด ทั้งคู่ชะงักสีหน้าสับสนก่อนจะหัวเราะแห้งๆเปลี่ยนเรื่องคุย หลังจากนั้นไม่นานพวกเขากลับกรุงเทพไปโดยไม่มีคำตอบจากยายมะลิเรื่องเงินวันต่อมาหลานชายโทรมาหายายด้วยน้ำเสียงสดใสยายฮะปออยากกลับไปอยู่กับยายได้ไหมปอเบื่อกรุงเทพ น้ำเสียงนั้นไร้เดียงสาแต่น้ำตายายมะลิกลับไหลทันทีได้สิลูกยายรอปอเสมอเลยเธอรู้ว่าอย่างน้อยในโลกนี้ยังมีเด็กคนหนึ่งที่รักเธอโดยไม่มีเงื่อนไขและนั่นคือสมบัติที่มีค่าที่สุดในชีวิตเธอแล้ว เช้าตรู่วันหนึ่งที่หมอกจางและลมเย็นพัดผ่านสวนเล็กๆข้างบ้านยายมะลิลุกขึ้นจากเตียงไม้เตี้ยที่เธอรักเปิดหน้าต่างรับแสงอ่อนอของอาทิตย์แรกของฤดูหนาวเธอยิ้มเบาๆขณะได้กลิ่นหอมของดอกพุดขาวที่ปลูกไว้ริมหน้าต่างร่างกายแม้จะเริ่มโรยแรงลงตามวัยแต่ใจของเธอกลับเต็มเปี่ยมไปด้วยความสงบ และความมั่นคงกว่าครั้งใดในชีวิตเสียงโทรศัพท์มือถือรุ่นเก่าในครัวดังขึ้นเธอเดินช้าๆไปรับสายเสียงของพลชัยลูกชายดังมาจากปลายสายแม่ครับผมกับกนกวรรณขอโทษครับเรื่องที่ผ่านมาพวกเราคิดกันมาหลายวันแล้วอยากให้แม่ยกโทษให้ อยากกลับไปเยี่ยมแม่อีกครั้งครับน้ำเสียงของเขาฟังดูจริงใจแต่ก็เจือไปด้วยความลังเลยายมะลิเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล มาเถอะลูกแม่ไม่โกรธใครหรอกแม่รอได้เสมอแล้วเธอก็วางสายลงอย่างช้าๆไม่ได้คาดหวังไม่ได้ดีใจเกินไปแต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธเพราะเธอได้เรียนรู้แล้วว่าความรักที่แท้จริงคือการยอมรับไม่ใช่การครอบครอง ไม่กี่วันหลังจากนั้นรถยนต์คันเดิมก็มาจอดหน้าบ้านไม้กลางทุ่งพลชัยลงจากรถพร้อมกนกวรรณและปอเด็กชายที่โตขึ้นมากตั้งแต่ครั้งสุดท้ายที่ยายเห็นเขาวิ่งเข้ามากอดเธอแน่นยายครับปอมาหายายแล้วนั้นน้ำตาของยายมะลิคลอบ้าเธอกอดหลานแน่นราวกับจะถ่ายเทความอบอุ่นทั้งหมดในใจผ่านอ้อมแขนนอนั้นยายคิดถึงปอเหลือเกินลูกเธอพูดเบาๆพร้อมลูบหัวหลานอย่างแผ่วเบาวันนั้นบ้านไม้หลังเล็กๆกลับมีเสียงหัวเราะอีกครั้งกลิ่นกับข้าวที่ลอยออกจากครัวกลิ่นข้าวเหนียวร้อนๆและหมูทอดกรอบๆทำให้บรรยากาศในบ้านอวลไปด้วยความทรงจำ มัมเก่าๆที่เคยหายไปหลังอาหารเย็นพลชัยเดินเข้ามานั่งข้างๆยายมะลิใต้ต้นมะม่วงเขาเงียบอยู่พักหนึ่งก่อนจะพูดแม่ครับผมรู้ว่าที่ผ่านมาผมผิดไปมาก ผมเห็นแก่ตัวคิดถึงแต่ความสะดวกของตัวเองไม่เคยคิดว่าแม่จะรู้สึกยังไงตอนนี้ผมอยากขอโทษจากใจจริงยายมะลินิ่งเธอหันมามองหน้าลูกชายด้วยสายตานุ่มนวลแต่เด็ดขาดแม่ให้อภัยลูกเสมอแต่แม่ไม่อาจลืมได้หรอกความเจ็บมันสอนให้แม่รู้จักรักตัวเองให้เป็นพลชัยก้มหน้าลงอย่างละอายน้ำตาของเขาหยดลงบนหลังมือแม่ที่เขาจับไว้แน่นเขาไม่ได้พูดอะไรอีกแค่นั่งนิ่งๆอยู่ตรงนั้นเป็นเวลานาน คืนนั้นหลังจากลูกหลานเข้านอนยายมะลิ นั่งอยู่คนเดียวหน้าระเบียงบ้านมองดวงจันทร์ลอยเด่นเหนือยอดไม้เธอหยิบสมุดบันทึกเล่มเดิมขึ้นมาเปิดหน้าสุดท้ายแล้วเขียนว่าวันที่คนที่เคยทำให้เราร้องไห้กลับมาขอโทษมันไม่ใช่เพราะเขาเปลี่ยนไปแต่อาจเป็นเพราะเราแข็งแรงพอที่จะรับคำขอโทษนั้นโดยไม่ร้องไห้อีกแล้วเช้าวันถัดมาปอเดินมาหายายขณะเธอลังเด็ดผักบุ้งหน้าบ้านยายครับถ้าปอโตขึ้นปอจะดูแลยายเองนะป่าอาจจะไม่ให้ใครและยายไปไหนอีกยายยิ้มน้ำตาคลออีกครั้งแต่ครั้งนี้เป็นน้ำตาแห่งความอบอุ่นเธอเอื้อมมือลูบหัวละ หานอเบาๆยายรู้ลูกยายเชื่อใจปอ เมื่อฤดูหนาวผ่านพ้นไปยายมะลิยังคงใช้ชีวิตแบบเดิม เธอแบ่งเงินบางส่วนจากค่าชดเชยไว้เป็นทุนการศึกษาของปอฝากธนาคารไว้ในชื่อหลานชายโดยระบุว่า ให้ใช้เมื่อเรียนจบมัธยมเธอไม่บอกใครแม้แต่พลชัยเพราะรู้ดีว่าความรักที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องประกาศให้ใครฟังเพียงแค่ทำไปด้วยใจก็เพียงพอแล้วสุดสัปดาห์ต่อมาพลชัยกับกนกวรรณมาหาเธออีกครั้งคราวนี้ไม่มีของฝากไม่มีคำพูดหวานเกินจริงมีเพียงความเงียบที่เต็มไปด้วยความละอายและความพยายามจะแก้ไขสิ่งที่เคยผิด เขาทั้งสองลงมือช่วยยายทำสวนช่วยยกของซ่อมเก้าอี้ไม้เก่าที่หักและช่วยล้างถังน้ำ โดยไม่ต้องให้ยายเอ่ยปากภาพนั้น ทำให้เพื่อนบ้านที่ผ่านไปมาต้องยิ้มออกมาอย่างไม่รู้ตัว หลายเดือนผ่านไปปอกลับมาอยู่กับยายช่วงปิดเทอมเขาช่วยยายขายข้าวโพดต้มที่หน้าบ้านเขียนป้ายด้วยลายมือน่ารักว่าข้าวโพดต้มยายมะลิหวานนุ่มหอมลูกค้าจากในหมู่บ้านนอและต่างอำเภอแวะมาซื้อกันอย่างต่อเนื่องวันหนึ่งมีนักข่าวท้องถิ่น ผ่านมาพบเห็น จึงถ่ายภาพและสัมภาษณ์สั้นๆเผยแพร่ทางโซเชียลเพียงไม่กี่วันเรื่องราวของยายมะลิและหลานชายก็กระจายไปทั่วผู้คนส่งข้อความให้กำลังใจบางคนแวะมาเยี่ยมบ้างก็มาซื้อข้าวโพดเด็กๆมาขอถ่ายรูปกับยายขณะที่ผู้สูงอายุจากหมู่บ้านใกล้เคียงแวะมาเยี่ยมและขอคำแนะนำเกี่ยวกับก่อ หาระดูแลตัวเองในวัยชรา ยายมะลิกลายเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายคนเธอไม่เคยคิดว่าจะมีวันหนึ่งที่ชีวิตเงียบเหงาจะกลายเป็นบทเรียนให้คนอื่นได้เรียนรู้วันหนึ่งพลชัยนั่งจิบชากับแม่ใต้ต้นมะม่วงเขาหันมาถามเบาๆแม่เคยเสียใจไหมที่ย้ายมาอยู่กับผมวันนั้นยายมะลิหัวเราะเบาๆไม่เคยเสียใจลูกมีแต่เรียนรู้แม่ได้รู้ว่าเมื่อเราหวังจากใครมากเกินไปเราจะเจ็บแต่เมื่อเราหวังจากตัวเองเราจะยืนได้ด้วยขาเราเองพลชัยนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะยกมือไหว้แม่ขอบคุณแม่ที่สอนผมโดยไม่ต้องพูดยายลูบศีรษะลูกชายเบาๆแล้วกล่าวว่าแม่ไม่ได้สอนลูก แค่ใช้ชีวิตให้ลูกเห็นเท่านั้น เมื่อปีถัดไปยายมะลิได้รับเกียรติให้ขึ้นเวทีงานผู้สูงวัยแห่งปี ในจังหวัดเธอแต่งกายด้วยชุดผ้าซิ่นทอมือใบหน้าเปื้อนยิ้มอย่างเรียบง่ายเธอกล่าวบนเวทีสั้นๆว่า ขอบคุณความเจ็บที่ทำให้ใจแข็งแรงขอบคุณลูกหลานที่สอนให้ฉันรักตัวเอง และขอบคุณชีวิตที่ยังให้โอกาสฉันเติบโตแม้อายุจะมากแล้วก็ตาม เสียงปรบมือกึกก้องทั่วหอประชุมน้ำตาหลายคนไหลอย่างไม่รู้ตัว และในทุกเช้าที่แสงแดดสาดผ่านหน้าต่างบ้านไม้ หลังเดิมยายมะลิก็ยังคง นั่งอยู่ตรงเก้าอี้ตัวเดิมจิบชาร้อนๆ มองดูหลานชายวิ่งเล่นในสวนเธอรู้ว่า แม้ชีวิตจะไม่ได้สมบูรณ์แบบแต่เธอก็ได้เรียนรู้ที่จะรักมันในทุกสุขอย่างแท้จริง และนั่นคือความสุขแท้ของชีวิตที่เธอตามหามาทั้งชีวิต